สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Rose Story นะคะจะพาทุกคนค่ะ ขึ้นเขานะคะ ไปเก็บเห็ดลมนะคะ หรือว่าเห็ดบดนั่นเองค่ะ เมื่อสองสามวันก่อนนะคะ มีฝนตกลงมาค่ะ วันนี้นะคะมีแดดออกเราเลยจะลองขึ้นเขานะคะ ไปดูว่าจะมีเห็ดลมนะคะ หรือเห็ดบดเกิดหรือเปล่า ไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ เราต้องเดินตามหาขอนไม้นะคะ ซึ่งจะเป็นขอนไม้บางประเภทเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้เกิดเห็ดลมนะคะ ค่ะ เจอขอนเห็ดแล้วนะคะ แต่นี่เป็นขอนใหม่นะคะเพิ่งไม้เพิ่งจะล้มปีนี้ค่ะ ยังไม่เกิดเห็ดนะคะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะ นี่นะคะก็มีคนมาก่อนหน้าเราแล้วค่ะ <laughs> มาดูไปแล้วนะคะ แต่ขอนยังใหม่เกินนะคะ ยังไม่เกิดเห็ดค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ยืนต้นตายแล้วค่ะ นี่นะคะ แต่ก็จะมีกิ่งนะคะ ที่ตกลงมาข้างล่างนะคะ ด้านล่าง นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เกิดเห็ดแล้วนะคะ นี่ไม่มีคนเก็บแก่แล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นไม้กิ่งไม้ค่ะ ที่ร่วงลงมา นี่นะคะ รอบต้นเลย นี่นะ นี่เห็ดเพิ่งเกิดค่ะ ยังอ่อนอยู่เลยนะคะ โน่นนะคะ ตรงนู้นอีกขอนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูกันนะคะ จ้า เห็ดอ่อนๆเลยค่ะทุกคน เก็บเห็ดกันค่ะ ดอกเห็ดยังเล็กอยู่มากเลยค่ะทุกคน เมื่อเดือนที่แล้วเราก็มาเก็บนะคะ ออกไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ดอกยังเล็กอยู่เลยค่ะ ดอกยังเล็กอยู่มากเลยค่ะทุกคน แต่ก็เก็บนะคะ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะจะไม่มีเวลามาเก็บนะคะ ต้องไปทำธุระในเมืองค่ะ ดอกนี้กำลังสวยเลยค่ะ อันนี้เล็กอยู่ เล็กมากเลยค่ะ แต่อร่อยนะคะ <laughs> เอาไปแกงค่ะ อร่อยดี ดอกเล็กๆนะคะ เราก็จะเลาะหาขอนเห็ดไปเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้จะเอาค่อยแค่พอแกงค่ะ วันนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะดอกเล็กอยู่ค่ะ เก็บเพลินๆเลยค่ะ ดอกเล็กๆเลยนะคะ อ่อนๆค่ะ นี่นะคะ ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ไม่แก่นะคะ กำลังสวย ออกไม่ค่อยเยอะนะคะ ออกขอนละนิดละหน่อยค่ะ เลาะไปเรื่อยๆนะคะ โอ้นี่เกิดกับตอไม้เลยนะคะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ ถ้าปล่อยไว้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะบานกว่านี้นะคะ ก็จะดอกใหญ่กว่านี้ ค่อนข้างเหนียวนะคะ อันนี้ เก็บเห็ดกันเพลินๆเลยจ้า ใกล้จะได้พอแกงแล้วนะคะ อีกสักแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้จะเอาแค่พอแกงค่ะ ดอกอ่อนๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เห็ดวันนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกเล็กอยู่เลยค่ะ ดอกเล็กมาก เดี๋ยวเก็บตรงนี้อีกหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เก็บเห็ดกันค่ะ ได้เห็ดพอแกงแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินลงเขากลับบ้านค่ะ วันนี้นะคะพะโล้ไม่ได้มาด้วยนะคะ ขึ้นเขาไม่ไหวค่ะ อ้วนมากนะคะ กลับบ้านกันค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะ ที่เราเก็บได้ในวันนี้นะคะ ก็พอได้แกงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงเห็ดกันค่ะ ดอกเห็ดอ่อนๆค่ะทุกคนน่ากินมากๆเลยค่ะ แกงเห็ดของเราเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมทะลุจอเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง Rose Story ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเรา และติดตามเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ